เดี๋ยวแม่พาหนู เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านะ กราบ พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า กราบ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า กราบ สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า แม่อ่านเป็นท่อนๆแล้วหนูอ่านตามนะ นึกถึงพระรัตนตรัยนะคะ นึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ ด้วยความไม่รู้ด้วยอวิชชาทำให้เรายึดมั่นถือมั่นว่ากายนี้เป็นของเรา ด้วยความยึดมั่นถือมั่น ด้วยความไม่รู้จึงยึดมั่นถือมั่นว่าเวทนานี้เป็นของเรา ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอถึงซึ่งพระรัตนตรัยตลอดชีวิต ตั้งนะโมสามจบนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี
เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี
พระผู้มีพระภาคตรัสว่า
พระผู้มีพระภาคตรัสว่า
ภิกษุทั้งหลาย
ภิกษุทั้งหลาย
รูปเป็นทุกข์
ผู้เป็นทุกข์
สิ่งใดเป็นทุกข์
สิ่งใดเป็นทุกข์
สิ่งนั้นเป็นอนัตตา
สิ่งนั้นเป็นอนัตตา
สิ่งใดเป็นอนัตตา
สิ่งใดเป็นอนัตตา
สิ่งนั้นเธอทั้งหลาย
สิ่งนั้นคือ
พึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบ
เห็นด้วยปัญญาอันชอบ
ตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า
ตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า
นั่นไม่ใช่ของเรา
นั่นไม่ใช่ของเรา
นั่นไม่เป็นเรา
นั่นไม่เป็นเรา
นั่นไม่ใช่อัตตาของเรา
นั่นไม่ใช่อัตตาของเรา
เวทนาเป็นทุกข์
เวทนาเป็นทุกข์
สิ่งใดเป็นทุกข์
สิ่งใดเป็นทุกข์
สิ่งนั้นเป็นอนัตตา
สิ่งใดเป็นอนัตตา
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 สิ่งนั้นเธอทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญา อันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา เราไม่เป็นนั่น นั่นไม่ใช่อัตตาของเรา สัญญาเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์ สิ่งนั้นเป็นอนัตตา สิ่งใดเป็นอนัตตา สิ่งนั้นเธอทั้งหลาย พึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบ ตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของของเรา เราไม่เป็นนั่น นั่นไม่ใช่อัตตาของเรา สังขารเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์ สิ่งนั้นเป็นอนัตตา สิ่งใดเป็นอนัตตา สิ่งนั้นเธอทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญา อันชอบตามความเป็นจริงว่า นั่นไม่ใช่ของของเรา เราไม่เป็นนั่น นั่นไม่ใช่อัตตาของเรา วิญญาณเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์ สิ่งนั้นเป็นอนัตตา สิ่งใดเป็นอนัตตา สิ่งนั้นเธอทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญา อันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของของเรา เราไม่เป็นนั่น นั่นไม่ใช่อัตตาของเรา ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวก ผู้ได้สดับเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่าย แม้ในรูป ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในเวทนา ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในสัญญา ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในสังขาร ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในวิญญาณ เมื่อเบื่อหน่าย ย่อมคลายกำหนัด เพราะความคลายกำหนัด จิตย่อมหลุดพ้น เมื่อจิตหลุดพ้นแล้ว ก็รู้ว่าหลุดพ้นแล้ว รู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ไม่มีกิจอื่น เพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป ขันธ์ห้าไม่ใช่เรา เราไม่เป็นนั่น อัตตาไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตน เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา สาธุ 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 อ่ะขยับโต๊ะรู้สึกเบาไหม หายไหม ร้อนเลย เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้ารู้สึกไหม นี่ไม่ใช่อุปทานนะ นี่เป็นความเป็นจริงของพระเจ้ากล่าวกับภิกษุนะ กล่าวกับภิกษุว่า ไม่ใช่ของเรา ภิกษุที่เชตวันป่วย นอนจม เลือดจม อุจจาระปัสสาวะอยู่ พระพุทธเจ้าเสด็จไปแล้วเห็น ก็เข้าไป ให้พระช่วยกันต้มน้ำ แล้วก็ พระพุทธเจ้าเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้ แล้วกล่าวกับภิกษุว่าแบบนี้เลย กล่าวกับภิกษุแบบนี้เลย ว่า รูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยง สัญญาไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยง วิญญาณไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่ของเรา ภิกษุนั้น ถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นในกายที่เวทนา คำว่าคลายกำหนัดอะ ชาติสิ้นแล้ว ชาติคือความยึดมั่นสิ้นแล้ว ถ้าเราเรียนปฏิจจะนะถ้าเรียนเราปฏิบัติธรรมในปฏิจจะมันจะมี ปฏิจจสมุปบาทนะ มันจะมีเรื่องของชาติ มีเรื่องของภพมีผัสสะมีเวทนามีผัสสะ เรื่องของชาติเนี่ยชาติสิ้นแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้ว เมื่อภิกษุรูปนั้น ฟังธรรมพระเจ้า แล้วดับเลยหายเลยอะ สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในอ้อมแขนพระเจ้าเลยแล้วสิ้นเลย แต่พวกเราป่วยเบาๆอย่างเงี้ย ป่วยเบาๆนะ ยังไม่ป่วยหนัก ถ้าป่วยหนักมันต้องนอนใช่ไหม นี่ป่วยเบาๆรู้สึกเบาไหม เบาอันนี้อานิสงส์ที่ได้อ่านพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกหน้าที่ หน้าเล่มที่17ข้อที่16หน้าที่29เอามาอ่านให้ทุกคนร่วมอ่าน ขออานิสงส์แห่งการ สาธยายพระไตรปิฎกหน้าที่เล่มที่17ข้อที่16หน้าที่29จงส่งผลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีดวงตาเห็นธรรม ให้ข้าพเจ้าทั้งหลายรู้แจ้งแทงตลอดในขันธ์ห้านี้ด้วยเถิด ทุกข์กายไหม เบาแล้วนะ ทุกข์ใจไหม เบาไหม แม้รูปก็ไม่เที่ยงแม้เวทนาก็ไม่เที่ยงแม้สัญญาก็ไม่เที่ยง แม้วิญญาณก็ไม่เที่ยงแม้สังขารก็ไม่เที่ยง แม้วิญญาณก็ไม่เที่ยง พอรูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยง พอไปหาหมอแล้วหมอบอกปุ๊บสังขารปรุงเลย สังขารปรุงแต่งเลยว่าอุ้ยเป็นมะเร็ง จะทำยังไงวิญญาณเข้าไปสวมเลยแล้วรัดเอาสิ่งที่หมอบอกเลย ป่วยเลยป่วยใจเลย ทุกข์ใจเลยแต่ถ้า เราเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าน้อมนำเอาคำสอนมาใช้กับตัวเรา เราจะรู้สึกเบากายเบาใจเลยนะสิ่งที่เรายึดไว้มันคลายออกนะรู้สึกไหม แม่หนูไม่ต้องยึดแม่ แม่เป็นเพียงคนคนหนึ่งที่ค้นพบพระธรรมของพระพุทธเจ้าหนูต้องยึดพระรัตนตรัยไว้เป็นที่พึ่งตลอดชีวิตนะ พระรัตนตรัยเท่านั้นนะที่สามารถช่วยหนูได้ แม่ก็เป็นเพียงคนที่ เป็นคนคนหนึ่งที่ทำหนังสือเล่มหนึ่งนะ ใช้ชีวิตทำหนังสือ ใช้ชีวิตเป็นหนังสือเล่มหนึ่งให้หนูได้อ่าน ให้หนูได้เรียนรู้ว่าอ๋อแม่ชีทศพรเขาทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้หนูก็อ่านแม่ไปอ่านแม่ไปเรื่อยๆวันหนึ่งแม่อยู่กับหลวงพ่อนะอยู่กับหลวงพ่อไม่มีชีวิตเปล่าๆอ่ะมีชีวิตเปล่าๆเสื้อผ้าหลวงพ่อก็ซื้อให้ แม่ก็ดูว่าแม่จะมีชีวิตยังไงกับการเป็นแม่ชีตลอดชีวิตเพราะว่าสัญญาไว้แล้วว่าจะบวชจนตาย แม่ก็หาอะไรในวัดเดินทั่ววัด แม่ก็ไปเห็นว่าโรงครัวไม่มีคนทำแม่ก็เข้าไปเป็นแม่ครัว ทำอาหารให้ เลี้ยงญาติโยมแล้วก็ถวายพระ ก่อสร้างแม่ก็ทำได้ เพราะว่าแม่ค้าขายหินทราย แม่ก็ใช้แรงกายแรงใจแม่เนี่ยแม่ก็ทำทุกวัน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 จนวันหนึ่ง ได้ เข้าพรรษา หลวงพ่อประกาศว่า ต้องเรียนหนังสือแม่ชีก็ต้องเรียนพระก็ต้องเรียนถ้าไม่เรียนหนังสืออยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะจะไม่รู้พระธรรมวินัย จะไม่รู้ว่าอะไรควรทำและไม่ควรทำการอยู่ร่วมกัน หลวงพ่อก็ให้แม่เป็นอาจารย์เลยนะ เขาบอกว่าแม่ชีใหญ่ สอนพุทธประวัติ ให้พระสอนพระธรรมวินัย ให้แม่ชีนาแม่ชีฝนเป็นอาจารย์ด้วยสอน แม่ก็คลานเข้าไปหาหลวงพ่อว่า จะบาปไหมอะสอนพระ คือมีคอมเมนต์นะ เพราะว่า เรารู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรหลวงพ่อบอกว่าการถ่ายทอดอะการถ่ายทอดที่กูให้มึงสอนเนี่ยเพราะว่ามึงอะ มี การพูดจาที่สามารถให้คนเข้าใจได้ง่าย แล้วก็เลยถามหลวงพ่อว่า แล้วตอนที่หลวงพ่อสอนน่ะ พระสอบได้กี่องค์ บอกตอนกูสอนเหรอ มึงรู้ไหมว่าพระตอบว่าอะไร กูไปเป็นคนตรวจข้อสอบอะ เราก็ฟังหลวงพ่อบอกว่า ในหัวข้อเขาถามว่า พระพุทธเจ้าเกิดใต้ต้นอะไร แล้วกูสอนไปนะ แล้วกูก็ไปตรวจ พระมันเขียนว่าใต้ต้นมะพร้าวมั่ง ใต้ต้นนั้นมั่งต้นนี้มั่งพอเรารู้ไกด์ไลน์ แล้วก็อ่านพุทธประวัติ แล้วแม่ก็สอน คือถ่ายทอดอ่ะมันก็ถ่ายทอด สอบได้ยกชั้นเลยครับ ปีแรกยกชั้นเลยค่ะ แม่ได้นักธรรมตรี ปีที่สอง แม่ได้นักธรรมโท ยกชั้น ปีที่สาม แม่ได้นักธรรมเอก ยกชั้นค่ะ เก่งมาก หนูเชื่อไหมว่าความอัศจรรย์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม่ทำงานทั้งวันอ่ะแม่ไม่มีเวลาอ่านหนังสือหรอก แม่นั่งสมาธิแม่เปิดหนังสือหน้าเดียวแล้วแม่จำหน้านี้ไว้ แล้วแม่ก็ไปสอบ แล้วหน้าที่แม่อ่านวันนี้มันออกทุกข้อเลย คือเขาไม่ให้เราลำบากหรอกถ้าเรามีจิตตั้งมั่นถ้าเรามีศรัทธาตั้งมั่นถ้าหนูมีศรัทธาตั้งมั่นในคุณของพระรัตนตรัยหนูต้องไม่ล่วงเกินพระธรรม หนูต้องไม่ล่วงเกินพระสงฆ์ไม่ล่วงเกินพระรัตนตรัย ถ้าหนูมีเป้าหมายชัดเจนว่าหนูมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง หนูควรเอาพระรัตนตรัยไว้เป็น ที่พึ่งของหนูในใจ พุทโธเมนาโถทั้งวันน่ะ จะเดินไปไหนก็พุทโธเมนาโถไว้ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า แล้วก็ ทำอย่างเงี้ยทั้งวัน ให้ใจมันเข้าไปถึงพระรัตนตรัยให้ได้ทั้งวัน ชีวิตหนูจะเปลี่ยนไป มันจะสำรวมหนูจะสำรวมกายวาจาใจเป็นอัศจรรย์เลย อะไรที่ไม่ใช่เรื่องหนูหนูจะไม่มองเลย แต่ถ้าหนู มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งแล้วหนูยังไปพึ่งนั่นพึ่งนี่นะหนูยังไม่ถึงพระรัตนตรัย หนูยังไม่ประสบความสำเร็จทำไมแม่มุ่งมั่นแม่เชื่อในคุณของพระรัตนตรัย แม่เชื่อทาน เชื่อในทานที่ให้ไปแล้วถึงแม้ว่าแม่ไม่ต้องการสิ่งตอบแทนมันก็กลับมา สิ่งที่แม่ให้ออกไปเนี่ยที่แม่ให้หนูเนี่ยที่แม่เทศอยู่เนี่ย เทศธรรมของพระเจ้าเนี่ย แม่ไม่ได้ต้องการอะไรเลยนะแม่ต้องการให้หนูรู้ธรรมของพระเจ้าหนูจะได้ไม่ทุกข์แบบนี้ เพราะทุกข์เพราะหนูยึดว่าทุกข์เหล่านี้เป็นของหนูหนูไม่รู้สาเหตุไม่รู้จักสมุทัย สมุทัยคือเหตุของทุกข์หนูไม่รู้จักหนูไม่เคยกลับไปมองสมุทัยแล้วหนูก็ไม่รู้จักนิโรธว่าเราจะดับมันยังไง อันนี้หนูถ้าหนูปฏิบัติธรรมไปแล้วหนูพยายามสมาทานศีลห้าไว้ตื่นนอนมาสมาทานศีลห้า ขึ้นรถลงเรือสมาทานศีลห้า สมาทานศีลห้าแล้วระลึกถึงพระรัตนตรัย ระลึกไว้แล้วก็นึกถึงแม่ไว้ทำบุญกับแม่มาบาทนึงนึกถึงบุญกับแม่ไว้ เพราะหนูนึกถึงบุญของแม่แล้ว ไม่ว่าหนูจะทำอะไร หนูเจริญอยู่ในพุทธานุสติ เจริญอยู่ในธรรมานุสติเจริญอยู่ในสังฆานุสติ เจริญในศีลานุสติที่หนู บริกรรมทั้งวันเนี่ยเจริญอยู่ในศีลานุสติเจริญอยู่ในจาคานุสติเจริญอยู่ในเทวตานุสติ เจริญอยู่ในลมหายใจที่หนูระลึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์เนี่ยเป็นกายอาปานานุสติ เมื่อเจริญอาปานานุสติหนูก็ได้กายานุสติอีก ในขณะเดียวกันใน 2-3 นาทีเนี่ยหนูได้ตั้ง9อย่าง10อย่างนะ ถ้าหนูมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งอย่างตั้งมั่น เราไม่รู้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราอะไรบีบคั้นให้เราทำแบบนี้ เราไม่รู้ว่าอะไรบีบคั้นให้เราพูดอย่างนี้ให้เราคิดอย่างนี้ เพราะขันธ์ห้าไม่ใช่เราวันนี้หนูรู้แล้วนะว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เรา ใครทุกข์ใจมั่ง อัศจรรย์นะยังทุกข์อีก <laughs>